สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เอ่อ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อะไรดีก็เก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ เอ่อ ฟังเพื่อเป็นคำเตือนนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ขอดูการงานนะคะ สิบเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่สามถ้วย และไพ่หนึ่งดาบค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าตามหน้าไพ่อ่ะ คุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะ เอ่อ ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะถ้าหากว่าใครที่ว่างงานอยู่อ่ะ ตัวคุณเหมือนกับ อืม ที่ผ่านมาคือเราหางานมา มาเยอะแล้วอ่ะ เราเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณอาจจะมีความคิดที่ว่า เอ้ย เราอาจจะ หา แนวทาง หาอาชีพนะคะ หาความถนัดในตัวเองเพื่อที่จะเอาออกมาให้ อ่า เขาเรียกว่าสร้างเงินสร้างรายได้แบบนี้ก็ได้ บางคน บางคนมีฝีมือในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อ่ะ สมมุติว่าคุณเคยทำงานบัญชีมา แต่พอคุณแบบ ตอนนี้ว่างงานละ คุณหางานบัญชีทำไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณน่ะมีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้า แก้ไข อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบตัดขากางเกง ปรับเอวกางเกง ปรับกระโปรง อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ซ่อมแซมตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเอาความสามารถเนี้ยนะคะ มาเป็นอาชีพหลัก อืม ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย เอ่อ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นพนักงานบัญชีเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อืม สำหรับใครที่ เอ่อ ว่างงานหรือต้องการที่จะหางานนะคะ อย่างที่ไมค์บอกเนาะ ถ้าหากว่าคุณไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนไปทำอาชีพของตัวเองไปเลยนะคะ ก็ยังมีโอกาสดีๆนะคะ เพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญสามถ้วยหนึ่ง อ่า ดาบเข้ามานะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน อ่า อาจจะ เอ่อ ถูกเรียกสัมภาษณ์นะคะ ถูกเรียกไป เอ่อ เริ่มงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนาะก็ อยู่ที่ตัวชาวกุมเองอะค่ะว่า ต้องการจะหันเหนะคะตัวเองในเรื่องราวของอาชีพการงานเนี่ยไปในทิศทางไหนนะคะตรงนี้เนาะสำหรับใครนะคะที่ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะก็บางคนเนาะอาจจะเขาเรียกว่ามีมีเงินเดือนที่ไม่ได้มากนะคะหรือตัวเราเนี่ยมีเป้าหมายในการอยากอยาก อยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะตัวคุณก็อาจจะหานะคะช่องทางในการทำแบบนี้ก็ได้นะเป็นอาชีพที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะแล้วก็การงานที่ทำอยู่ตามหน้าไพ่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะถ้าถ้าเราถ้าเรา ทำตามหน้าที่ของเราได้ดีทำ หน้าที่ในตำแหน่งของเราได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะก็มองว่ายังให้ความช่วยเหลือนะคะยังถ้อยทีถ้อยอาศัยได้นะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ไม่รู้สึกว่ายังไม่มีหน้าไพ่ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใครที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการโยกย้ายแบบนั้นแต่มันมีหน้าไพ่ของการทำเพิ่มขึ้นมามากกว่านะคะอืม สำหรับนะคะคนที่เป็นพันคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะไม่มองว่าตัวคุณอาจจะอยากที่จะวางแผนนะคะในการลงทุนเพิ่มอ่านะคะวางแผนในการทำ product ใหม่นะคะหรือขยับขยายนะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนะคะที่จะลงแบบลงเงินลงแบบลงทุนเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะอืมถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีศักยภาพนะคะเป็นไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะแต่ไม่รู้สึกว่าพอมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาแล้วค่ะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆให้รอบคอบทำอะไรให้รอบคอบยิ่งเป็นการลงทุนที่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะก็ต้องรอบคอบให้มากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในการลงเงินลงทุนนะคะจะเป็นช่วงเวลาของการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ ศึกษาความเสี่ยงของแต่ละ กิจกรรมกิจการงานที่คุณจะทำด้วยนะคะตรงนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับลูกน้องอ่าลูกน้องบริวารนะคะก็ยังอยู่ในกฎในเกณฑ์ดีอาจจะมีแบบเกเรบ้างขี้เกียจบ้างนะคะก็มองว่าเราสามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรขอดูการเงินนะคะการเงินใบแรกเป็นไพ่สี่ เหรียญนะคะกอดเงินไว้แน่นๆเลยเห็นไหมการเงินบอกว่าถ้าคุณมันสัมพันธ์กับเรื่องงานเลยนะถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะไพ่บอกว่ากอดเงินไว้ก่อนอืมฮาโลฟันนะคะใจเย็นๆนะอืมกอดเงินไว้เลยนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งรีบร้อนสองดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยอ่าการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้นะคะ มีนะ มี มีภาระค่าใช้จ่ายของตัวคุณที่จะต้องออกอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ แล้วก็ระมัดระวังจะมีคนเข้ามาหยิบยืมขอความช่วยเหลือนะคะ ด้วยความที่ชาวกุมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคน เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตานะคะ แล้วก็คนอื่นที่มองเข้ามาก็ เหมือนกับว่าตัวคุณแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือคนน่ะ อืม เขาก็เลยอาจจะมองหามอง มองหาคุณเป็นคนแรกเลยที่จะให้ความช่วยเหลือเขานะคะ แต่ระมัดระวังให้ยืมไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้เลยการเงินนะ ไพ่บอกว่ากอดเงิน กอดเงินไว้แน่นๆเลยอ่ะ อืม นะคะ ห้าม ห้ามให้ใครหยิบยืมนะคะ ห้ามผลีผลามที่จะลงทุนนะคะ ในช่วงนี้ถามว่ามันเป็นหน้าไพ่ที่จะต้องหมุนเงินหรือว่าแบบต้องขาดแคลนไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีนะ แต่เพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยวางแผนแล้วก็ จากที่เราใจดีอย่าเอ็นดูเขา แต่ถ้าหากว่าทำให้เอ็นเราขาดอ่ะ มันก็ไม่ควรนะคะ ชาวกุมนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ยังไม่มีนะคะ ก็มองว่ากอดเงินไว้แน่นๆ อย่างที่ไพ่บอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ สี่ดาบค่ะ ไพ่ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สิบดาบเห็นไหม สี่ดาบมาพร้อมสิบดาบนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The World นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะหนึ่งเลยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนคือสุขภาพของตัวคุณ บางคนทำงานหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อยเนาะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยอาจจะส่งผลกับสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ ใครมีโรคประจำตัวต้องตรวจเช็คนะคะ สุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ถ้าหากว่าคุณล้มคุณป่วยขึ้นมาเนี่ยคือนอนยาวนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ออฟฟิศซินโดรมอะไรประมาณนี้ เอ่อถ้าหากมันสะสมมาเยอะๆมากๆแล้วอ่ะ คุณรักษาคุณนวดแล้วกินยาแล้วกายภาพแล้วไม่หายมีโอกาสผ่าตัดนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ นอกจากเรื่องราวของสุขภาพที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในเรื่องราวของการเงินนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาหยิบยืมขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณไม่พร้อมไม่ต้องให้ก็ได้ ให้เหตุผลเข้าไปค่ะว่าตัวเราเอ่อยังไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือใครนะคะ ยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องใช้จ่ายแบบนี้นะคะ คุยกันด้วยเหตุและผลเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการทำบุญเสริมดวงค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงแบบไหนมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่เดทค่ะ และเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ เป็น เป็น เป็นเรื่องราวของความช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือในที่นี้นะคะ เป็นการเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนที่ เอ่อ ยากไร้จริงๆนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ช่วยในส่วนของเงิน เป็นตัวเงิน เป็นเม็ดเงินเสมอไป คุณอาจจะช่วยบริจาคในส่วนของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อืม เนาะ เด็กอ่อน ผู้พิการ คนไร้บ้าน อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ ถ้าหากว่าใครมีเวลาเนาะ ก็จะเป็น เป็น เป็น เอ่อ เลี้ยง เขาเรียกว่าอะไรอะ เลี้ยงอาหารกลางวัน เออ ประมาณนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีทุนทรัพย์นะคะ เอ่อ มีเวลานะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสเนาะ ตรงนี้ก็ ก็โอเคนะ สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่าง นะ แสงสว่างต่างๆเลยค่ะ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน หลอดไฟ ค่าน้ำค่าไฟ อะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ อืม อีกอย่างหนึ่งจะเป็นการทำบุญลงศพ ผ้าห่อศพ ศพไร้ญาติ ทำบุญกับคนตายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแก้เคล็ด แก้ดวงในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็คุณอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าไปแก้ แก้ แก้เคล็ดจากการ ทำฟันนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้เอาเลือดออกอะ เออ ถ้า ยิ่งถ้าหากว่าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คุณบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดเลยนะคะ อืม ก็จะเป็นการแก้เคล็ดในส่วนของสุขภาพของคุณด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเรา เราทำไปแล้ว แล้วเราจะแบบใช้งานร่างกายสุขภาพของตัวเองต่างเหมือนเดิม มันจะแบบช่วย มันก็ไม่ช่วยอะค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ